จ้าครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้ามื้อนี้เฮา ขนต้นไม้มาซ่อม บักฮุงมันฝนตกคือสิฝนเศร้าหยุดแล้วล่ะจ้าเฮาก็เลยสิขนมาซ่อม บักนี่บักฮุงพันธุ์แขกดำนี่ล่ะจ้า เอามาปลูกมาซ่อม สิไปซ่อมทางพูน มันเป็นดินพ่นแน่มันก็สิทนแน่ แล้วก็มี บักสีดา บักสีดานี่พันธุ์หงเป่าซื้อสีใจแดงๆน่ะ นี่ต้นหมากนั่น หมากเตี้ย แล้วก็มี บัก สมโอ พันธุ์ทับทิมสยามถึงหน่อย ใจมันสีแดงๆนะจ๊ะ สิปลูกว่า ปิดเทอมสองสามมื้อนี่สิปลูกให้มันแล้ว สิเปิดโรงเรียนก่อนสิบ่ได้ปลูก บักฮุ่งก็หลายอยู่ได้จ้ะ คุ้มสิมันบ่ทันตาย นี่ก็เอามาซ่อมมันซื่อๆปลูกไว้ แจกพี่แจกน้องไป เหลือกินก็ขายนั่นล่ะจ้า มันก็มี บัก ละมุดน้ำนี่จ้ะ ละมุดเพาะเมล็ด พันธุ์อัน กระสวยมาเล่หน่วยเรียวๆ ต้นที่ว่ากิ่งตอนเนาะกับปลูกแล้วล่ะ ก็ได้กินหน่วยหรออยู่ฟังทางนี้ แต่ว่าต้นมันสิบ่ค่อยงามคือ ต้นเพาะเมล็ดปานใดมันบ่ค่อยแข็งแรง อันนี้บักกูดปลูกไว้ถ้าใส่ต้มยำ ต้มแกง บ่ให้ได้ซื้อเขา ให้มี สุพันธุ์สุแนว กินสิ่งที่ปลูกปลูกสิ่งที่กินจ้า โอ้ย คือแดดแต่นอกยามมื้อแลง ขนต้นไม้แล้วแล้วก็สิไปตัดหญ้าต่อ ตัดหญ้าหมองสิสิปลูกนี่แหละจ้า ทำความสะอาดมันก่อน บ่เคยได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อมีแต่ปลูกแต่ปลูก มันก็สิงามจังไดเนาะ มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง บักสีดากิมจูก็มีจ้ะ กิมจูงามงามเป็นกิ่งตอน บักลำไยกะมันตายกะเอามาซ่อม สองต้นลำไยอีดอ สิดอสมซื้อบ่ดอก อ๋อ แนวปลูกแนวฝัง แล้วบักฮุ่งทางนี้ว่าถ้าเห็นว่า ใส่หมวกกัน บักฮุ่ง บ่งามปานใดดอกแต่ว่า มันก็สิรอดอยู่ ต้นไม้ลงแล้วก็สิไปตัดหญ้าจ้ะ ต้นละมุดที่ปลูกไว้ปีที่แล้ว ก็ต้นใหญ่อยู่เด้อล่ะ ต้นบักงาม มันบ่งามปานใดบ่ค่อยได้ดูแลก็สิได้กินหน่วยมันบักงาม ละมุดกินตอน โอ้ย หนอน บ่ได้ดูแลหนอนมันมาลงต้นใหญ่เร็วอยู่เลย แล้วก็สิตอนเอาพันธุ์มัน อืม บักทับทิมมีแต่แมงเจาะ บ่ใหญ่บ่ไปบ่มา แล้วสิไปตัดหญ้าทางหมดก่อน สิไปตัดหญ้าทางป่าลำไย อันนี้ก็ งานเกือบพอไร่จ้ะ ถ้าเขามาแบ่งออก เลี้ยงปลานิลเลี้ยงปลาดุก มันจังเอาขึ้นง่ายบ่ได้ลึกปานสระดอกจ้ะ เพียงแต่เราเฮ็ดแบ่งออกเป็นสี่ส่วน มันบ่ค่อยงามปานใด กิ่งตอนแล้วก็สิทำความสะอาดมันล่ะมื้อนี้ ต้นไม้ สิไปหาตัดเอาเครื่องตัดหญ้าก่อน เครื่องตัดหญ้าตัดมัน จัดการข้าวก็กำลังงาม ข้าว บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยจ้ะนี่ข้าว ข้าวเหนียวข้าวกอขอเฮาจ้ะ ว่าสิมันงามเฮาอั่น ปลูกปอเทือง ปลูกปอเทืองแล้วก็เป็นพืชบำรุงดินมัน มันก็เลยงาม ปีนี้ว่าแปดสองหนข้าวบัดงาม งามงามค่ะ ลงไปก็สิท่วมหัวเลยล่ะคันคนตัวน้อย ข้าวงามค่ะ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยสี่สอบเลยจ้ะ หน้าน้อยๆหน้า หกเจ็ดไร่ เขาบ่ค่อยเน้นปุ๋ยนี่จ้ะ ว่าปีนี้ก็เกี่ยวข้าวออกก็สิใส่อั่น ปอเทืองนี่คือเก่าล่ะเห็นผล ว่ามันงาม งามผิดหูผิดตา หญ้าก็บ่มีปีนี้ข้าวงามค่ะ แต่กี้มัน เฮาแห้งแล้งมันแห้งแล้งเฮาก็เลยตัดสินใจเฮ็ดโซลาร์เซลล์ พักน้ำใส่ บ่อปลา ยามหน้าแล้งเราก็เอาน้ำอยู่ในบ่อปลามา หดต้นไม้ล่ะเฮ็ดไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย ก้าวทีละก้าว โอ้น้ำก็บ่ไหล ฝนคือสิหมดแล้วล่ะเนาะ โอ้บักสีดาเดี๋ยวสิได้ตัดหญ้าป่านี่ ว่าสิปลูกอันดอกกระเจียวให้มันแล้ว ถ้าตัดหญ้า เวลามีจำกัดเนาะ จังว่าสิเฮ็ดหยังแหน่ ถ้ามื้อนี้ล่ะสิตัดหญ้าหม้องนี้ให้มันเรียบร้อย โอ้บักสีดา พันแป้น ปลูกตั้งสมัยคู่พุทธคู่สาใหม่ๆนี่ดินหมองนี่บ่งามบ่งามปลูกจั่งใดก็ เลี้ยงแอ่แห่แอ่แห่อยู่มาปีนี้ติ เริ่มมันเริ่มมีอินทรีย์ มันเริ่มงาม เอาสิตัดหญ้ามันดูจ้ะ อืม บักขาม เปรี้ยวยักษ์กำลังสิงาม ปลูกได้สองปีนี่จ้ะ งามแห้ง ค่ะฝาก กดไลค์กดแชร์ กดซับตะไคร้ให้ในเด้อจ้า กำลังเริ่มทำใหม่จ้ะเฮ็ดมาตั้งนานและล่ะยังบ่ได้ลงคลิปจักเทื่อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย